แก๊สเอทิลีนเพื่อที่จะกระตุ้นให้สุก หรือในปัจจุบันผลไม้ที่จะต้องส่งไปประเทศสหรัฐอเมริกา ก็เป็นข้อจำกัดที่จะต้องผ่านกระบวนการฉายรังสีแกมมาเพื่อที่จะลดการปนเพื่อที่จะทำให้แมลงเป็นหมันนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่จะส่งไปสหรัฐอเมริกาที่จะต้องใช้แกมมา ดังนั้นก็พอที่จะสรุปได้ว่าการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมนะคะ ก็สามารถที่จะลดความเสียหาย แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะเก็บตัวผักผลไม้ได้นานนะคะ cold chain ก็เป็นสิ่งจำเป็นถ้าเผื่อบริษัทสามารถที่จะ absorb ต้นทุนตรงนี้ได้ เราก็สามารถที่จะ เคลื่อนย้ายสินค้าที่มีคุณภาพจากโรงแพ็คเนี่ยไปสู่มือผู้บริโภคได้นะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของโรงคัดบรรจุ อีกเรื่องหนึ่งที่จะอยากจะฝากเร็วๆก็คือในเรื่องคุณภาพนะคะ คุณภาพของผักผลไม้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป ส่วนใหญ่ก็จะวัด หรือว่าสังเกตจากลักษณะภายนอกจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นคำว่าคุณภาพที่ดีของมะม่วง เกษตรกรก็คงมองแตกต่างจากผู้ส่งออก ผู้ส่งออกก็คงมองไม่เหมือนกับผู้บริโภคหรือผู้ซื้อใช่ไหมคะ เกษตรกรถ้าเกิดบอกว่ามะม่วงที่มีคุณภาพดีก็เขาก็คาดหวังว่า มะม่วงที่ดีก็คือให้ผลผลิตสูงใช่ไหมคะเก็บได้เยอะ ขายได้ราคาดี ผู้ส่งออกก็อยากได้ผลไม้ที่สุกช้า ใช้เวลาในการขนส่งได้นาน หรือพ่อค้าก็ดูลักษณะที่ ผิวสวยรูปทรงดีใช่ไหมคะก็คือลักษณะปรากฏไม่นิ่ม ผู้ซื้อก็อยากได้ของที่หวานฉ่ำสุกได้ตามปกติเมื่อเรามาวางไว้ที่บ้านอันนี้ก็เป็นเพราะฉะนั้นคำจำกัดความคำว่าคุณภาพก็เลยแตกต่างกันไปตาม ลักษณะของผู้ใช้งานนะคะ ดังนั้นการประ